สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเออหือจ้าสวัสดีครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยก่อนคุณพ่อนี่นี่นี่อ่ะสวัสดีกับบรรยากาศยามท้องทุ่งนะคะช่วง สายๆแล้วนะคะตอนนี้สายๆแล้วนะคะวันนี้จะพาเด็กๆมาปิกนิกนะคะที่ทุ่งนานะคะ อ่าที่หนองน้ำนะคะตรงนี้เรียกหนองน้ำหนองบัวนะคะอ่าหนองบัวนะคะบรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ อ่านี่นะคะ หนองบัวนะคะหนองบัว อ่ะมาเออรู้จริงๆนะคะคุณพ่อคุณแม่เตรียมอาหารมาให้นะคะเอามาทางนี้ก่อนลูกมาทางนี้ก่อนมามา มามามาเร็วมาเร็วโอ้ยโอ้ยพี่บัวครับเออ ครับเต็มเลยนะคะผลไม้เต็มเต็มกะละมังเลย เป็นผลไม้นะคะคุณแม่เตรียมมาเสิร์ฟให้นะคะทั้งพี่ทั้งน้องเออ เออโหได้กินแล้ว ได้กินแล้วถูกใจเลยนะคะมีกล้วยนะคะมีมันแก้วมีข้าวโพดอุ้ยเขี่ยอะไรออกลูกเอ้ย
หากระโพดเนาะ
<laughs> หาข้าวโพดนะคะคุยเขี่ยหาข้าวโพดนะคะมีข้าวโพดมีแตงกวามีมันแก้วมีกล้วยนะคะเอามาให้เด็กๆนะคะ บรรยากาศอ่าท้องท้องทุ่งวันนี้นะคะ
เลือกเสร็จ
กินเสร็จแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ
ครับเสร็จ
นี่นะคะ กินไปเรื่อยๆทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขอกินต่อนะคะเพราะว่าข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินกันเลยนะคะ อือหือ ช่ำๆเลยนะคะดูนะคะ ส่วนคุณแม่คุณยายนะคะกับพี่บ่อทองอยู่ที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะพี่พี่ออมทองนะคะอ่าพ่อควานนะคะพาเข้าป่าไปแล้วนะคะ อยู่คุณยายนะคะแล้วก็คุณแม่แล้วก็ พี่บ่อทองนะคะอยู่ที่บ้านเปี่ยมสุขทวนส่วนพี่อ้อมทองเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะคะเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ พ่อควานก็เลยอ่าพาพี่อ้อมทองนะคะเข้าไปอยู่ในป่าก่อนเนาะเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยบรรยากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ แดดจ้าเลยนะคะเออคือฉ่ำๆเลยนะคะนี่ฉ่ำๆเลยจ้า
ข้าม
นี่นี่เออเหอถึกใจถึกใจค่ะเอ้ยมีมีบริการเสิร์ฟถึงที่ด้วยนะคะ เต็มกะละมังเลยนะคะเต็มเต็มเลยเออเหอ ฉ่ำทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะฉ่ำทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ ฟินฟินมากเลยนะคะไหนพี่บัวอยู่ไหนครับ อือหือ ฟีนได้อารมณ์จริงๆเลยนะคะวันนี้เออพี่บัวเออหือ นี่เต็มๆกะละมังเลยนะคะผลไม้ที่เราเตรียมมาให้กับลูกๆของเรานะคะ มาชมท้องทุ่งนะคะที่หนองบัวนะคะตรงนี้เรียกหนองบัวนะคะ กินลมชมวิวนะคะมาเที่ยวทุ่งนะคะวันนี้ จัดให้ลูกๆก่อนเลยนะคะ มาถึงจัดให้เด็กๆก่อนเลยนะคะ เออหือเออหืออือหืออร่อยไหมคะพี่บัวเออหือถูกใจถูกใจนะคะดูดูนะคะเอ้ยเฮ้ยไอหนุ่มหน้าเผือกนะคะ พี่บัวหน้าเผือก เออหือเออหือดูนะคะพี่บัวเออหืออร่อยไหมครับ โอ้ มีปล่อยลมด้วยมีปล่อยลมด้วยนี่ ถูกใจพี่บัวเลยไหนน้องเล็กว่ายังไงเออเหอ ช้ำๆเลย ช้ำๆเลยไหนไหนเออกินไปเรื่อยๆนะคะทั้งพี่ทั้งน้อง เรื่อยๆจ้า แซบบออีหละแซบบอแซบบอนี่เออ ดูท่าทางลักษณะการแสดงออกนะคะว่าเด็กๆทั้งสองเชือกนะคะมีความสุขนะคะดูท่าสะบัดหูสะบัดหางของเขานะคะสังเกตดูได้นะคะ อือหืออือหือ แซบหลายแซบหลาย นี่นี่จะไปแย่งของพี่บัวของตัวเองอยู่เต็มกะละมังเลยลูก นี่ อร่อยอร่อยอร่อยอะ ห้านาทีผ่านไปยังไม่หมดนะคะห้านาทีผ่านไป เออหือ ฟินฟินเลยค่ะพี่บัวฟินฟินเลยค่ะ นี่ นี่เออหือกินกันยาวๆเลยนะคะ ถูกใจถูกใจ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะครอบครัวตะอ่าครอบครัวตระกูลโบนะคะ อ่ะช่ำๆเลยช่ำๆเลยอ่ะทานกันไปยาวๆเลยนะคะทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพี่ทั้งน้องนี่เอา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 พี่บัวมาแย่งน้องแล้วเอาซีนนี้มีอารมณ์แย่งน้องนะคะพี่บัวโอ้โหหมดหรือยังครับสุดรอหมดหรือยัง อ่าพี่บัวหมดแล้วนะคะพี่บัวหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาแย่งของน้องกินค่ะมาแย่งของน้องกินอ่ะอ่ะ เหลือไว้ให้น้องหน่อยนะครับ อุ้ยอุ้ยน้องเล็กอ่ะกินเร็วๆลูกอ่ะไม่ทันพี่บัวแล้วพี่บัวกินไวมากพี่บัวกินไวมากอ่ะ มีเสิร์ฟถึงที่นะคะผลไม้เออเหอ นี่นี่ ฉ่ำๆอร่อยอร่อยเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นคิวของคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ก็สายแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะขอพัก อ่ารับประทานอาหารเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ให้เด็กๆได้ทานก่อนนะคะให้เด็กๆได้กินกันก่อนนะคะ อือกินเร็วกินไวมาก นี่พี่บัวโอ้โหน้องกินไม่ทันแล้วน้องกินไม่ทันแล้ว เออนี่หมดแล้วนะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นอาหารของคุณพ่อคุณแม่ต่อนะคะเพราะว่าเด็กๆให้ทานแล้วเนาะอ่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะค่ะมาต่อมาต่อนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะมีผักนะคะมีไข่ต้มนะคะ มี อ่า ตำแตงนะคะตำแตงแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ สีสันน่าทานมาก นัวๆเลยนะคะ นี่ตำแตงนะคะ มีน้ำพริกแจ่วปลาร้านะคะแจ่วปลาร้านะคะนี่นะคะ แจ่วปลาร้านะคะ น่าจะเป็นอ่าถ้าจำไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นของพี่นิวนะคะกราบขอบคุณพี่นิวนะคะยังไม่หมดนะคะคุณแม่ก็ยังทานยังกินอยู่นะคะอันนี้อันนี้คือที่เราแกะออกจากกระปุกแล้วนะคะก็จะมีหมกหมกปลาเออภาษาไทยเขาเรียกปลาอะไรหนูไม่แน่ใจนะคะ นี่คือเมนูนะคะของครอบครัวเรานะคะวันนี้มาทานนะคะ นี่นั่งมองเด็กๆนะคะเพราะว่าเมื่อกี้คุณแม่นะคะให้เด็กๆทานเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทานเรียบร้อยไปแล้ว อ่า เออ ขนาดอยู่ไกลยังอ้อนพี่บัวเลยนะคะ อ่า กินไปด้วยนะคะนั่งชมเด็กๆไปด้วยนะคะ ได้ฟิลเลยนะคะอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็จะขออนุญาตนะคะทานข้าวกันก่อนนะคะแม่แม่จ๋า เมนูนะคะ ครอบครัวเราก็มีแค่นี้ละค่ะ มีแจ่วปลาร้าอาหารหลักเลยนะคะแจ่วปลาร้านะคะ อืมมีไอศครีมมาให้เด็กๆด้วยนะคะแต่ยังไม่ให้เขาทานนะคะเดี๋ยวสักสักพักนะคะจะไปป้อนเขานะคะ อ่า มาค่ะแม่แม่ขามาทานด้วยกันนะคะอาหารเช้าของเรานะคะกี่โมงแล้วจ๊ะ อ่าตอนนี้สิบโมงสิบนาทีนะคะเป็นข้าวเช้านะคะน่าจะเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยง อ่าเป็นมื้อเดียวกันเลยนะคะ อร่อยไหมคุณพ่อ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
เออดูปากนะคะอร่อยครับ ครับไม่ออกแล้วอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บนะคะมาแม่แม่ขามาทานด้วยกันนะคะ
อร่อยมากเลย
วันนี้ไม่มีอะไรเยอะนะคะมีข้าวต้มโอ้มีไข่ต้มนะคะ อ่าตำแตงหมกปลานะคะ แล้วแจ่วปลาร้านะคะแซ่บๆกับข้าวสวยร้อนๆนะคะอ่ามาค่ะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่นะคะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ท้องก็เริ่มร้องแล้วนะคะ ได้บรรยากาศมากเลยนะคะ กินข้าวริมหนองนะคะริมหนองบัวนะคะเด็กๆก็อยู่นู่นเลยค่ะ บรรยากาศอ่าได้เลยนะคะ อ่าตอนก่อนหน้านี้ก็ป้อนเด็กๆไปแล้วแต่ต่อไปก็จะเป็นอ่า คิวของคุณพ่อคุณแม่ได้ทานต่อบ้างนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตทานข้าวแป๊บนะคะ อ่ะกับข้าวมื้อนี้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอิ่มหนำสำราญกันทุกคนเลยนะคะ ค่ะ ตำแตงก็เหลือแต่ มะเขือเทศกับเศษพริกนะคะแจ่วปลาร้าแซ่บมากนะคะแจ่วปลาร้านะคะ อ่าอย่างที่เห็นเลยเมื่อกี้คุณแม่ตักออกมาเยอะอยู่นะคะนี่นะคะแจ่วปลาร้านะคะ แซ่บมากขอบคุณนะคะขอบคุณแจ่วปลาร้าจากพี่นิวนะคะ หมกปลาก็เหลือแต่หัวกับก้างนะคะตอนนี้ อิ่มหนำสำราญกันทุกทุกคนเลยนะคะ ผ่านไปแล้วมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันเลยนะคะตอนนี้รวมกันเลย อ่าไหนลูกเล็กเราอยู่ไหนนะ นู่นนะคะ ยืนกินสบายใจเฉิบเลยนะคะ อ่า นี่พี่บัวยืนเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ยืนกินสบายใจเลยนะคะ อยู่ใต้ต้นอ่าอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ลูกสาวเล็กไม่สนใจเลยหนูกินต่อค่ะ กินต่อกินต่อ บรรยากาศได้มากๆเลยนะคะลมเย็นสบายเลยนะคะ เพราะคุณแม่ก็อยู่อีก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 ต้นไม้นี่นะสำสานะคะเพราะว่าของพี่บัวนั้นก็เป็นต้นสำสาเช่นเดียวกันนะคะ ของคุณแม่ก็อยู่กับอ่าอีกต้นนะคะอยู่ติดติดกันใกล้ๆกันนะคะ เออหนูไม่สนใจอะไรหนูกินอย่างเดียวค่ะแม่จ๋า นี่ดูนะคะ เออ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  ไปหาพี่บัวดีกว่า เออ บรรยากาศโดยรอบเลยนะคะบรรยากาศโดยรอบเลย หนองบัวนะคะหนองบัวตรงนี้เรียกหนองบัวจ้า นี่นะคะร่มอ่ะ ใต้ร่มไม้ที่คุณแม่อยู่อ่ะนั่งอยู่นะคะ ท้องทุ่งก็เขียวขจีเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ก็ต้องขอพักความน่ารักของเด็กๆนะคะ อิ่มหนำสำราญกันทั้งอ่ะเด็กๆทั้งคนนะคะ ทั้งลูกๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวก็จะได้เวลาพาเด็กๆนะคะกลับบ้านเปี่ยมสุขแล้วนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ